อ้าวโยม สบายดีแล้ว
สภาพอย่างเงี้ยยังต้องทำเลยเหรอ
แล้วนี่โยมเป็นอะไรนะ
เป็นวักอ่ะ
เป็นทำไมอ่ะ
อุ้ย
ไม่กลัวพ่อแม่เสียใจเหรอ
นั่งอ่ะสิ
ทำไมไม่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เงินเดือนห้าพันแล้วนะ
เออเอาเซลล์สมองส่วนไหนไปคิดเป็นหวัด
ของ โอ้ยของเราทั้งตับเลย
อย่าไฟต่ำอย่างนี้สิโยมคิดอะไรคิดไกลๆเป็นอบตก็ได้
โอ้ย
เป็นสกสขไปก่อนก็ได้
นั่งไงของอ้วบอกเลย
แล้วค่อยขยับไปเป็นสส
เอาหอกอ้วมาแทงอ้ว
ถ้าได้อยู่รัฐบาลนะอาจจะได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง
รวย
รวยใช่ใช่
หลงน้องอย่ามาซ้ำเติมสิ ที่มาเนี่ยก็จะหาที่พึ่งทางใจ ครอบครัวว่าแต่กระสังสร้างเซ็งไปหมดแล้ว เมียก็มีผัวใหม่ ลูกก็เฮียทุกตัว มังหนีตามผู้ชายไป หนีตามฝรั่งไปว่าจะไม่พูดอะไรทักคำนี่แม่งหนีตามนี่โกไป หลงน้องคิดได้ ลองคิดว่ามันเจ็บใจแค่ไหนครอบครัวก็สั่งสร้างเซ็งมีเงินเป็นขี่สิบล้านแต่ไม่เคยมีความสวด มันทำได้ยังไง หนีตามผู้ชายไปยังไม่ว่าสักคำ มันมาคุยใหญ่คุยโตว่าผัวใหม่มันรวย รวยเล่ากูไปทำเฮียอะไร
ใจเย็นๆนะเฮียนี่พระกับเจ้านะใจเย็น
ใจเย็นๆนะ
ผมไม่ได้ว่าพระว่าไรเฮียนั่ง ไม่ใช่ลือๆไม่มีความรู้สึกหรอก
ทะเลาะกันเรื่องอะไรล่ะ
เราผิดพลาดอะไรหรือเปล่าเขาถึงได้ทิ้งเรา
ขอเงินใช้ เท่าไรไม่เคยอ้าง ขอให้รักซื่อสัตย์เรา จับได้คาหนังคาเขาคาโรงแรม แม่งพากันไปเข้ามั่งลูกตีตาตาตีกันทั้งคืน หลวงน้องคิดดู ถ้าเป็นหลวงน้องเป็นว่าหลวงน้องจะมีความรู้สึกเป็นยังไง ผัวใหม่มึงรวยมึงบอกผัวเลยตักใจ ในเมื่ออยู่กันไม่ไล่ แยกกันไป
อะไรนะ
ในเมื่อมึงอยู่กับเราไม่ได้ก็แยกกันไป
อ๋อ
ต่างคงต่างอยู่ไม่ต้องอยู่ด้วยกัน
แยก
แยกทางกัน
แยก
ใช่แยกกันไปเลย
แล้วไปแยกกันตรงไหนอะ
แยกกัน
แยกกันต้นสี่สี่สี่แยกไง
อ้าว
ตรงสี่แยกเลยเหรอ
ว้า
ให้การจะแยกกันนะอย่าไปแยกกันให้ลูกเห็นนะ
ใช่เดี๋ยวเด็กมันจะไม่ดีมันมีปมด้อย
ลูกมันจะมีปมด้อย อืม
แล้วแล้วเฮียไปแยกให้ลูกเห็นหรือเปล่า
เคยไหมเคยแยกให้ลูกเห็น
ว่าก็ไม่ได้สังเกตกับตอนที่แยกกันนะมันเห็นก็เขาก็ไม่เห็นนะ แต่ไม่ต้องใจหรอกมันจะเห็นง่ายเห็นมาตรงลูกมันไก่เหี้ย
โอ้
ติกเราไหมว่า ลูกยามาในห้อง
โอ้เอาเฮียเห็นไม่ห้ามลูกอะ
ห้ามเฮียแล้วกูก็ดูเป็นเพื่อนมัง พอดูรู้แล้วว่ามันไม่ไม่รีก็ด่ามังว่าทีหลังมึงอย่าทำอย่างนี้นะ
อ่า
ไอ้คงน้อง
คนน้องอีก
ไม่ใช่ดูอย่างเดียว จำหน่าย
โอ้
ขายด้วยเหรอ
อ่า
ก็ดีเขาพัฒนาจากดูดไปจำหน่ายนี่ก็ดี
จำหน่ายให้ใครไม่ไล่ มันจะมาขายให้ว่าเป็นพ่อมันมันจะขยายตลาด ไอ้เหี้ยมึงคิดได้ยังไงมันบอกคนอื่นปล่อยเม็ดละร้อยยี่ส่งป้าเอาร้อยเดียว ไอ้บ้าเอ้ย อ้วนด่ามันไปสุกเสียงเลย
ด่าว่า
มึงไม่เอาหลอดมาให้กูแล้วกูจะดุยังไง เจ๊กแม่ ลูกชายคงเล็ก
ลูกชายคนเล็กอีกแล้ว
ค้าขาย
ฮะ
ขายยาบ้า
ตกลงมีลูก
ขายวังแรก ถูกตำรวจจับเลย
เอาก็จับที่ของผิดกฎหมายอ่ะ
ตำรวจที่ก็ไหวไฟเออให้มันขายสักเดือนสองเดือนพอได้ทุนคืน
โอ้โหเฮีย
แม่งโดนจับเลย
เฮียมันเขาก็ต้องจับสิของไม่ดีอ่ะ
ตรงนี้นะว่าขอวิงวอนนะ ใครที่รู้จัก ที่ผลิต ที่จำหน่าย ช่วยไปบอกเขาเหล่านั้นเลยว่า อย่าขายแพงนักเลยพักนี้พวกเราไม่มีเงินซื้อหรอก
โอ้เฮียจะพาตำรวจไปจับก็ไม่ว่า
อ่ะเราก็ไปหลอกซื้อไงแล้วก็พาตำรวจไปจับ
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ